พระบวชใหม่ อากาศก็ร้อน การเปลี่ยนแปลง การ แก้ไขปรับปรุงตัวเราจากเพศบรร จาก สมมติ จาก เป็นเป็นเพศของบรรพชิตขึ้นมาก็ การเปลี่ยนแปลงไปเยอะ กายก็หิวอากาศก็ร้อนทุกสิ่งทุกอย่างกายก็แสดงอาการออก อย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างก็มาแก้ไขปรับปรุงกัน อืมจากนั้นก็ให้ไปนั่งพักผ่อนนะ ไปพักผ่อนที่ที่พักที่อาศัยค่อยเอาอาหารไป ไว้ขบไปฉันกันเดี๋ยวค่อยเอาอาหารไปส่ง <coughs> เป็นมาตั้งแต่เมื่อคืน แล้วแต่จะแสดงอาการออกมา อาการโน่นอาการนี่ คงจะมีตั้งแต่เก่าของเก่า ถ้าเรามีสติมีปัญญาคอยควบคุมคอยพิจารณาคอยบริหาร บริหารใจของตัวเราบริหารกายของเรา แต่ว่าแต่ละสภาพจิตวิญญาณแต่ละดวง สร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีมาไม่เหมือนกันบางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อย เออเอาไปพักผ่อนที่นั่นเถอะนะ แล้วก็ค่อยเอาอาหารให้ไปขบไปฉันที่พักที่อาศัย คืนนี้ก็ทำวัดก็แสดงอาการ ออกมาก็ค่อยแก้ไขกันไป มีการควบคุมกายควบคุมวาจาแล้วก็ควบคุมใจพิจารณาใจของตัวเรา บวชใหม่ๆหรือว่าไปฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาใหม่ๆแล้วแต่กิเลสมารต่างๆจะแสดงออกมา เรารู้จักควบคุมก็เอาอยู่ถ้าไม่รู้จักควบคุมก็แสดงออกทั้งกายทั้งใจ พอกิเลสมารมันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ก็จะแสดงสิ่งเหตุการณ์ต่างๆออกมาถ้าหลงก็หลงไปเลยก็มี ถ้าเรารู้จักการเจริญสติควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมใจ เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล มองเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าเราจะดำเนินอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไร แล้วก็ค่อยแก้ไขปรับปรุงตัวเรา ทีละเล็กทีละน้อย จนถึงจุดหมายปลายทางกัน ดูดีๆพระเราชีเราก็เหมือนกัน พิจารณาปฏิสังขายโยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ ว่าการขบการฉันเป็นอย่างไร กายของเราเกิดความหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก จะกายของเราเกิดความหิวใจจะเกิดความอยากปรุงแต่งได้เร็วได้ไวเพียงแค่เรื่องอาหารเราก็ ขาดการสังเกต ลึกลงไปความคิดอารมณ์ต่างๆเขาเกิดเขาดับอยู่ตลอดเวลาเราก็ขาดการเจริญสติเข้าไปสังเกต ก็เลยไม่เข้าใจ ในชีวิตของตัวเรา กายของเรานี่แหละก้อนทุกข์ จากกายของเรานี่แหละก้อนธรรมถ้าเราเปลี่ยนจากก้อนทุกข์ให้เป็นก้อนธรรมแสวงหาความบริสุทธิ์ของใจของเราลงอยู่ที่กายของเราให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไวว่าใจที่ปราศจากกิเลส เป็นอย่างไรใจที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร แต่เวลานี้กำลังสติไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะฝึกให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงก็เลยไม่เข้าใจ ก็ต้องค่อยฝึกค่อยเป็นค่อยไป พระที่ นั่นก็ให้ไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า แล้วค่อย เอากับข้าวกับปลาไปส่งด้วย ไม่เป็นไรหรอกเอามาม่าสักชามใหญ่ๆไปส่ง ช่วงเที่ยงช่วงเพลก็ลงมาฉันเพลกับเพื่อน องค์ไหนที่อยากจะฉันมื้อเดียวก็ฉันมื้อเดียวแต่เวลานี้ต้องดูว่าใจมันอยากหรือว่ากายมันหิว ต้องพิจารณาทันทีรู้ตรงรู้จักหยุดรู้จักดับ อะไรคือสติที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจ เพียงแค่ระดับสมมุติ โลกธรรมเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยังประโยชน์ของสมมุติ ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเรายังอาศัยสมมุติอยู่ จะเอาตั้งแต่ทำไม่ทำความเข้าใจชีวิตก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกัน ก็ต้องพยายามเอา ในหลักธรรมท่านให้ละทั้งความอยากละความหวัง ให้ ทำความเข้าใจด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนารู้แจ้งเห็นจริงชี้เหตุชี้ผล โลกก็มีเหตุมีผลธรรมก็มีเหตุมีผลโลกกับธรรมก็อยู่ร่วมกัน สมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกัน เพียงแค่เรามาพลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติ พลิกวิญญาณในกายของเราคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น ให้รู้ความเป็นจริงแล้วก็ชี้เหตุชี้ผล ละ กิเลสดับความเกิดให้มันหมด พูดง่ายอยู่หรอกแต่การกระทำต้องอาศัยความเพียรที่ยิ่งยวด ถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้แต่ละวันจิตใจของเราเป็นอย่างไร มีความแข็งกร้าวมีความแข็งกระด้างมีทิฏฐิมีมานะ เราก็พยายามค่อยอบค่อยลมค่อยบ่มค่อยแก้ไข ตัวเราไปเรื่อยๆ ถ้าเราบอกตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นไม่มีใครที่จะมาบอกให้เราได้หรอกนอกจาก พระพุทธองค์ค้นพบชี้แนะแนวทางชี้ทางบอกให้พวกเราจะดำเนินตามให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราหรือไม่เท่านั้นเอง ส่วนกิเลสถ้าเราละให้ตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีใครอื่นเขาจะละให้ได้หรอก นอกจากตัวของเราท่านถึงบอกว่าบอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น ทุกอิริยาบถ ถ้าสอนตัวเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่มีประโยชน์ วิธีแนวทางนั้นมีมานานทุกวันนี้ครูบาอาการอาจารย์ก็เยอะ ชี้แนะแนวทางให้ เว้นแต่ว่าพวกเราจะปฏิบัติหรือเปล่าเท่านั้นเองปฏิบัติอยู่แต่ไม่เข้าใจ อาจารย์ที่แท้จริง ก็สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเป็นครูบาอาจารย์คอยตรวจสอบ ใจของเรา ว่าใจของเราไปอย่างไรมาอย่างไรทำไมใจถึงเกิดเพียงแค่การเกิดนั้นหลงแล้ว เขามาเกิดมาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัว ใจเอาไว้อีกนั้นก็หลงอีกชั้นอย่างละเอียดอีก กิเลสหยาบกิเลสละเอียดนิวรณ์ธรรมมลทินมาปิดกั้นอีก หลายชั้นจริงๆ เพียงแค่ชั้นระดับสมมุตินี่ก็ปิดกั้นเอาไว้พวกเราก็มาหลงอยู่ตรงนี้แล้ว ลึกลงไปอีกนะใจยังไม่ได้คลายจากขันธ์ห้า ซึ่งแยกรูปแยกนามไม่ได้ตัวนั้นก็ปิดกั้นไว้อีก กิเลสต่างๆก็มาปิดกั้นไว้อีกความคิดปรุงแต่งที่เกิดจากใจส่งไปภายนอกก็ปิดกั้นตัวมันไว้อีก ต้องอาศัยอานิสงส์บารมี ของตัวเรา สร้างอานิสงส์สร้างตบะให้เต็มเปี่ยมความเสียสละของเรามีหรือไม่ การละกิเลสของเรามีหรือเปล่า ความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบ การเจริญสติการสังเกตการวิเคราะห์ ให้รู้แจ้งเห็นจริงหมดทุกอย่างหมดความสงสัยหมดความลังเล จนใจของเราไม่เกิดนั่นแหละ เราก็พยายามเดิน วิบากกรรมมันคลายเราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางเราต้องทำความเข้าใจกับกรรม กรรมในหลักธรรมก็คือการกระทำตัวจิตวิญญาณในขันธ์ห้าของเรานี่แหละตัวกรรมกายของเราก็ก้อนกรรม ยกใจคลายออกให้อยู่เหนือกรรม ก็เป็น แค่เพียงกิริยาการกระทำกรรมเก่าก็ตามไม่ทันก็อยู่เหนือกรรมกรรมใหม่ก็ไม่หลงไม่ยึด ดับตัวกรรมเสียคือดับตัววิญญาณไม่ให้เกิดยกวางวิญญาณเนี่ย ให้อยู่เหนือกรรมทุกอย่าง เหลือตั้งแต่กิริยาของสติปัญญาทำหน้าที่จนกว่าจะหมดลมหายใจ <coughs> ก็ต้องพยายามกันแต่ละวัน กว่าจะเป็นมหาสติมหาปัญญาได้ต้อง รู้จักตัววิญญาณคลายออกจากขันธ์ห้าตามดูรู้ทุกเรื่อง แล้วก็ละกิเลสให้มันได้เราก็จะเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องหลักของอนัตตาความว่างเปล่าสอนเรื่องชีวิต การเกิดการดับการแยกการทำความเข้าใจการละเราจะใช้กิเลสตัวไหนใช้ปัญญาตัวไหนไปประหัตประหารกิเลส มีหมดความเพียรตัวไหน ที่จะดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางท่านถึงวางเอาไว้ว่าอานิสงส์บารมีบุญบารมีสิบการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา สัจจะวิริยะความเพียร ทางอริยมรรคในองค์แปดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกก่อนที่จะเห็นถูกได้แล้วเห็นถูกตรงไหน ทุกคนก็เห็นถูกหมดตาเนื้อก็มองเห็นหมดถูกหมด แต่พระพุทธองค์ว่ายังไม่ถูกต้อง มันถูกอยู่ของสมมุติเท่านั้นเอง ถูกของวิมุตติต้องวิญญาณต้องคลายออกแยกรูปแยกนามตามดูละกิเลสให้มันได้เห็นจริง เข้าถึงจริง แล้วก็ละได้จริง ท่านถึงบอกให้เชื่อ มันมีอยู่ทีนี้เราแยกแยะได้ทำความเข้าใจได้เราจะ ละกิเลสได้หมดจดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา เพราะทุกคนก็เกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม ก็ต้องพยายามนะ มีโอกาสได้สร้างอานิสงส์กันมากมายมีอะไรก็ค่อยประคับประคองกัน ไม่มีใครอยากจะไปตก อยู่สถานที่ลำบาก ไม่เพียงแค่ระดับของสมมุติก็ไม่อยากจะให้ลำบาก ภพภูมิต่างๆวิญญาณต่างๆมีหมดวิญญาณในกายของเรานี้แหละเราต้องแก้ไข บางคนบางท่านก็เรียกใจบางคนบางท่านก็เรียกวิญญาณ เราต้องรีบแก้ไข แก้ไขใจของเราท่านถึงบอกให้ทั้งอบทั้งรมทั้งข่มทั้งตีทั้งกระนาบ ทั้งพร่ำทั้งสอน ไม่ให้ใจของเราเกิดกิเลสไม่ให้ใจของเราเกิดความอยาก ใจของคนเราในเร็วไวเร็วไวมากเดี๋ยวก็แป๊บนั่นแป๊บนี่สารพัดอย่างบางทีก็เป็นเรื่องเป็นราว ก็จะเอาอยู่กำลังสติของเรามีเพียงพอหรือไม่ เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล รู้จักอบรมรู้จักช่องทางแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกก็ขาดการสนใจ หายใจตั้งแต่เกิดว่าลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไร นี่เนี่ยเพียงแค่รู้กายนะเพียงแค่รู้กาย ไอ้เรื่องใจนะมันเร็วมันไว เร็วยิ่งกว่าลิงสิ ก็ต้องพยายามได้บังไม่ได้บังล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงเราใหม่ อย่าไปโทษใครจงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเอง มาวัดก็มาโทษท่านเจ้าคุณไม่พาเดินไม่พานั่งว่า จะปฏิบัติธรรมที่ไหน ก็ที่ใจเราแหละวิธีการที่จะเข้าถึงใจ มีตั้งแต่พาทำงาน มาวัดเจ้าคุณไล่ไปทำงานตรงไหนมันไม่ดีก็ไปแก้ไขตรงไหนมันสกปรกก็ไปทำ ทำได้กี่อันแล้วก็ไม่รู้ ทำห้องน้ำเสร็จยัง น้ำไหล ติดค้างยัง คนเรามีแต่ใช้แต่คนที่จะช่วยมันมีน้อย เพียงแค่ขยะก็ยังไม่รู้จักเก็บรู้จักดูแลรักษา มันมีให้ใช้ก็ดีมีให้อยู่ก็ดี มีโอกาสได้สร้างอานิสงส์ใหญ่สร้างบุญใหญ่กัน หลวงพ่อก็จะเป็นสะพานพาทำพาสร้าง เพียงแค่เรื่องการให้ทาน ทานอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์ทานอย่างไรถึงจะทานไม่หลงไม่ยึดทานด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา ถึงจะมีความสุข อานิสงส์บุญจาก ผู้ที่มีความพร้อมก็สู่ผู้ที่ไม่มีความพร้อม มีความพร้อมแล้วก็ให้พร้อมยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่งานภายในงานชำระกิเลสเราต้องจัดการตลอดเวลา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จัดการเมื่อนั้น กิเลสมากกิเลสน้อย อย่าไปวิ่งหนี จะไปปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่นะมันไม่ทันการหรอก เจริญสติรู้ว่าใจเกิดกิเลสก็จัดการกับกิเลสขณะที่มันเกิดนั่นแหละ แม้เวลาขบเวลาฉันก็เหมือนกัน ใจเกิดความอยากเราก็ดับความอยากเสีย เราก็ค่อยเอากายก็ทำหน้าที่ของเขานั่นแหละลิ้นก็ทำหน้าที่ของเขานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วอะไรก็จะจืดชืดไปหมด เราทำความเข้าใจ การปล่อยการวางบางคนก็มาถามว่าปฏิบัติธรรมแล้วอะไรมันจะไปทำอะไรได้มีแต่คนโง่เท่านั้นคิดอย่างนั้น คนปฏิบัติคนฝึกก็ต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนสละเป็นคนละเป็นคนรับผิดชอบที่สูง อยู่เหนือสมมุติ ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ให้มากมาย ปฏิบัติจนเทวดาร้อน เทวดาได้ยินข่าวก็นั่งไม่ติด บอกกล่าว หลวงพ่อจะเอาอะไรจะทำอะไรเทวดาต้องรีบ ก็เทวดาเคยมาบอกเอาไว้บอกว่าหลวงพ่อ สมัย ร่วมยี่สิบปีแล้วแหละหลวงพ่อจะทำอะไร เงินทองหลวงไม่พวกผมไม่ให้หลวงพ่อลำบากเลยผมผมจัดการหามาให้ เทวดามาบอกนะ หลวงพ่อก็เลยบอกเทวดาว่าหลวงพ่อไม่ได้บวชมาหาเงินหาทอง หลวงพ่อบอกว่าบวชมาเพื่อหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ถ้าหลวงพ่อจะทำอะไรนี่ พวกผมไม่ให้หลวงพ่อลำบากเพียงแค่หลวงพ่อนึกนะแต่ใจไม่นึกนะปัญญานึกไม่มาหมดเลยมีมาหมด จะเอาร้อยสองร้อยเอาพันสองพันเอาล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านกำหนดเท่าไหร่นี่รู้สึกว่าเขาจัดการหามาให้ทันทีเลยเทวดามาส่ง เทวดาร้อนเทวดาที่มีกายเนื้อกับเทวดาที่ไม่มีกายเนื้อ สมัยก่อนเขาก็เป็นทิฏฐิมีความเห็นผิดเปลี่ยนจากความเห็นผิดให้กลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในกองบุญมาช่วยเหลือเราหมด ไปที่ไหนนี่เทวดาเยอะเจอเทวดาเยอะ ขึ้นไป บนภูเขาภูป่าไร่วันแรกเท่านั้นแหละ พบภูมิเทวดาก็มาหามาขอนิมนต์ให้ช่วยสร้างวัดรับปากตั้งแต่วันนั้น จนทำสำเร็จทุกอย่าง ทุกวันนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติน่ารื่นรมย์น่าอาศัยอยู่บนยอดเขามีโอกาสก็เชิญไปเที่ยวพักได้ที่บนหลังภูพาน ในมุกดาหารเลยที่อนามัยสันแว่แยกเข้าไป สวยงาม เทวดา มานิมนต์ให้หลวงพ่อไปช่วยทำตั้งแต่ขึ้นไปวันแรกก็รับปาก ทำจนสำเร็จ ทุกวันนี้เป็นแหล่งบุญใหญ่สวยงาม สวยงามกว่าที่วัดของเรา น้ำก็เจาะบนภูเขาเป็นน้ำแร่อย่างดี ไฟฟ้าก็นำขึ้นไป ไปหมด นี่แหละอำนาจแห่งบุญ หลวงพ่อถึงได้พิจารณาดูว่าบุญอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลกมนุษย์ตอนนี้ ตั้งแต่สมัยแรกห้าปีแรกตั้งแต่สามสิบปีก่อน คำหนึ่งมันพูดขึ้นมาเลยว่า ธรรมของพระพุทธองค์เราต้องปฏิบัติธรรมให้ถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าคนเข้าไม่ถึงล่ะ ลองลงมาล่ะก็บอกก็องค์แทนพระพุทธองค์ หลวงพ่อถึงได้สร้างองค์พระพุทธรูปองค์แรกแรกขึ้นที่ทางด้านหน้า ถ้าอยากปฏิบัติดับทุกข์ให้พ้นทุกข์ได้ก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก่อนที่จะปฏิบัติตามคำสอนของท่านให้ถึงจุดหมายปลายทางอะไรที่ เป็นเครื่องเสบียงเป็นเครื่องนำทางเอาลงทานลงครัว กายก็จะได้ไม่ได้ลำบากการปฏิบัติก็จะได้บรรเทาเบาบางลงไปด้วยหลวงพ่อถึงได้จัดตั้งโรงทาน ก่อนที่จะสร้างองค์หลวงปู่ใหญ่ กลางป่าอีก พอสร้างองค์หลวงปู่ใหญ่กลางป่าเริ่มเต็ม เทวดาก็เริ่มมาช่วย ไปขึ้นไปสร้างบนองค์ภูยอดเขาที่ภูผาไร่ ไม่มีเงินสักบาท ขึ้นไป ก็เลยนึกว่าเราจะทำฐานองค์พระนี่ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ช่วงสามสิบปี ประมาณสามหมื่นไม่ต้องทำใหญ่ ภายในสามวันเนี่ยไม่มีคนเอาขึ้นไปถวายให้เลย พอทำฐานเสร็จ สร้างองค์พระ จะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ ประมาณสักแสนหนึ่ง ภายในอาทิตย์เดียวก็มีคนเอาเงินไปถวายให้แสนหนึ่ง พอทำเสร็จ ปีนั้นหลวงพ่อยังสร้างเมรุข้างล่างไม่เสร็จ มีโยม ไปนิมนต์ให้หลวงพ่อลงมาเอาตังไปให้อีกสามแสนบาทมาทำเมรุให้เสร็จ ถึงได้เอาเงินมาสร้างเมรุให้เสร็จ ทีแรกว่าจะขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่โน่นก็มีเหตุปัจจัยโยมเอาเงินไปถวายให้มาจัดการสร้างเมรุให้เสร็จแล้วก็ได้พาลงมาก็ได้ลงมาสร้างเมรุเสร็จ สี่ห้าแสนปีนั้นก็เงินก็แพงอยู่นะ แต่เทวดาคอยช่วยไม่ให้ลำบาก หลังจากสร้างพระองค์เล็กเสร็จ ก็สร้างองค์ใหญ่ว่าจะไปสร้างที่เขื่อนป่าสักองค์ใหญ่ที่เขื่อนป่าสัก พิจารณาดูแล้วก็คงจะใช้งบเยอะ ประมาณสักสี่ล้านทีแรกก็คิดว่าสักสี่ล้าน ก็เลย รับปากว่าจะ ทำตื่นเช้าขึ้นมามีโยมเอาเงินมาถวายให้อีกสี่ล้าน ก็เลยไปทำพอไปทำเท่านั้นแหละพอไปที่ตรงโน้นเท่านั้นแหละมันคาดการพิจารณาผิดอยู่บ้างเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่ที่เรียกว่าจะทำฝั่งทางลพบุรี ก็เลยได้ลงมาทำฝั่งของสระบุรีฝั่งวังม่วง ต้องวางเสาเข็มขึ้นแท่นขึ้นอะไรใช้งบเยอะ ประมาณสักสิบแปดล้าน ถึงเสร็จ เทวดาก็นำไปให้ เสร็จภายในเจ็ดแปดเดือน ปีนั้น เดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งบุญใหญ่ ของทุกคนเป็นพระประจำจังหวัดของ สระบุรี ทุกคนไปเที่ยวเขื่อนก็ต้องไปที่นั่นไปขอพร ไปทำความเข้าใจแต่การละกิเลสต้องละเอา หลายที่ที่จะไปทำไปสร้างเจริญหมด มีโอกาสเราอย่าไปทิ้งบุญ มีโอกาสทั้งได้ไถ่ชีวิตโคกระบือเยอะ รวมแล้วก็ประมาณสักแปดพันกว่าตัว ไถ่ออกให้หมดละออกให้หมด แต่กิเลสเราต้องละเอาเนอะ มีโอกาส มาศึกษามาปฏิบัติมาขัดเกลา มาฝึกหัดปฏิบัติตัวเราแก้ไขตัวเราเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ถ้ามีโอกาสก็จะได้พาทำบุญใหญ่สร้างบุญใหญ่ ยังมีลมหายใจจะพาสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ อยู่ที่หลังวัด จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่นี่ให้หมด อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักพักหนึ่ง ไม่สักพักละเอาให้ต่อเนื่องกันให้จนกระทั่งหมดลมหายใจได้จึงดีใหญ่อันนี้เป็นการย้ำเป็นการเตือนเฉยๆเป็นวิธีการเป็นแนวทางเราพยายามเจริญสติเข้าไปสำรวจกายสำรวจใจของตัวเรา ว่าอะไรขาดตกบกพร่องอะไรควรแก้ไขแต่เวลานี้เราต้องให้รู้ใจของเราให้ชัดเจน ใจของเราต้องคลายออกจากความคิดให้ชัดเจน เราต้องตามดูตามรู้เห็นความเกิดความดับในความคิดในอารมณ์ในขันธ์ห้าของเราให้ชัดเจน ที่ว่าท่านว่าเป็นกองอย่างไรเป็นขันธ์อย่างไรวิญญาณในขันธ์ห้าเป็นอย่างไรตรงนี้แหละความหลงเพียงแค่ระดับของภพมนุษย์ ไอ้กายเนื้อนี่ก็มาปิดกั้นเอาไว้อีกทีนึงตัววิญญาณกับความคิดอารมณ์นั้นก็ปิดกั้นอีกทีนึง ใจเกิดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมานานเกิดมานานมันหลงมานานเราต้องขัดต้องเกลาโดยการเจริญตบะบารมีการบริจาคการให้การเอาออกความเสียสละความอดทนอดกลั้นทุกเรื่องความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบ จนกระทั่งรู้จักการเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ใจ วิเคราะห์ไม่ทันรู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักอดรู้จักข่ม จนกว่าจะถึงเวลาเขาคลายออกซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามถึงจะมองเห็นหนทางเดินเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไรคำว่าอัตตาของพระพุทธเจ้าเป็นลักษณะอย่างนี้อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ การเกิดการดับของวิญญาณในกายเป็นอย่างนี้การหยุดการดับการละมองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดการเราละกิเลสได้มากได้น้อยเท่าไหร่มันจะเห็นชัดเจน ก็อย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายบุคคลที่มีบุญมีสติมีปัญญารู้จักวิธีการนิดเดียวเท่านั้นแหละ กายวิเวกเป็นอย่างนี้นะใจวิเวกเป็นงี้สติเป็นงี้รู้ใจเป็นงี้อบรมใจเป็นงี้อยู่คนเดียวก็หมั่นพร่ำสอนใจตัวเราแก้ไขใจของเรา ภาษาธรรมภาษาโลกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไรกายทวารทั้งหมดทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณในกายของเราทำหน้าที่อย่างไรกายแตกดับแล้วเราจะไปไหนต่อ นี่ตราบใดที่ใจยังดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่หมดจด ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในกองบุญกองกุศลเป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวของเราเอาไว้ดีกว่าจะทำให้ใจของเราตกไปสู่ที่ลำบากเราก็ต้องพยายามเอาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลทางด้านจิตวิญญาณก็มีเหตุมีผลทางด้านโลกธรรมก็มีเหตุมีผลเหตุผลฝ่ายไหนมันจะเยอะกว่ากันเหตุผลฝ่ายไหนที่จะ เอ่อเอ่อเอ่อมากจะน้อยก็ เจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลจนใจยอมรับความเป็นจริงได้ใจคลายได้นั่นแหละ ยกธงขาวได้นั่นแหละเขาถึงจะยอมไม่ใช่ว่าเขาจะยอมแพ้ง่ายๆก็ต้องพยายามนะอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้เกิดความเคยชินสักวันหนึ่งก็จะรู้ความหมายของการเจริญสติ อ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อให้ทุกอิริยาบถนะ